Nyob zoo, kuv lub npe hu ua วิยดา ยอดมณีการ อยู่บ้านประชาภักดี ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ในนามเป็นประธานกลุ่มของผลิตภัณฑ์ชาวเขาแปรรูปค่ะ ความเป็นมาของกลุ่มเรานะคะ คือแม่บ้านของเรา เมื่อก่อนนั้นเราไม่ค่อยมีงานทำค่ะ เราเย็บผ้า ใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าที่เราเย็บได้ในตอนปีใหม่หรือเทศกาลต่างๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีรายได้กัน ก็เลยคุยกันว่าทุกคนมีฝีมือในการปักเย็บของเสื้อผ้าชาวเขาอยู่แล้ว เราควรตั้งกลุ่มกันขึ้นมา แล้วก็มาผลิตสินค้าที่ใหม่ๆ ที่นิยมกันในคนพื้นเมืองที่เขาใส่กัน ตอนแรกก็เย็บกันมาตามใจตัวเองค่ะ แล้วก็เราก็เอาไปมีที่มีงานอะไรเราก็เอาไปขายนะคะ ก็ได้รับความตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็ได้แบบใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ ที่เราได้มาก็คือจากลูกค้าค่ะ ลูกค้าแนะนำว่าควรทำแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราก็ได้จากความรู้ที่เราไปอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ที่เขาเชิญเรามา แล้วก็ไปอบรม แล้วก็ได้ความรู้จากตัวนั้นมาอีกทางหนึ่ง แล้วก็มาพัฒนาสินค้าของเรา แม่บ้านของเราก็มีอาชีพเสริมคือการปักผ้า เย็บผ้า มารวมกลุ่มกัน ก็เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ก็ครอบครัวก็มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ เราใช้ผ้าแล้วก็มาเขียนเทียน ก็เราก็ไปย้อมสีนะคะ เราไม่ได้เอาไปเทใส่แม่น้ำลำคลอง ไม่มีพิษภัยกับสิ่งแวดล้อมนะคะ กลุ่มของเรามีความชำนาญในการปักผ้านะคะ การเขียนเทียนนะคะ การตัดเย็บ ทำได้นะคะก็เคยน้องๆในกลุ่มของเราก็ไปฝึกอบรมการตัดเย็บมา เราทำได้นะคะการผลิตสินค้าของเรา มีหลากหลายนะคะ ก็ ทุกอย่างก่อนที่เราจะออกไปจำหน่ายเราก็ ต้อง QC ทุกๆชิ้นนะคะค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็ มีตลาดมากขึ้นนะคะ มีพอดีเราก็ไป ออกบูธอะไรต่างๆนะคะแล้วก็รู้ช่องทางการตลาดมากขึ้นแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือลูกค้าแนะนำ ว่าอยากได้ อย่างนั้นอย่างนี้นะคะเราก็ผลิตตามลูกความต้องการของขยายแล้วก็รู้ช่องทางการตลาดมากขึ้นก็ ทำให้เราผลิตสินค้า ของเราเพิ่มขึ้นค่ะ แหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะในชุมชนของเราเราก็มีอาคารกลุ่มนะคะ พร้อมที่แสดงสินค้าตรงนี้เปิดขายทุกวันนะคะในอำเภอก็ที่โอท็อปอำเภอเชียงคำนะคะที่ ตรงที่หน้าที่ว่าการอำเภอนะคะคืองานโอท็อปภูมิภาคนะคะมีหลายๆภูมิภาคแล้วแต่เราสินค้าของเราที่เราและความสามารถของเราที่เราจะไปได้นะคะ แล้วก็ที่เมืองทองธานีนะคะเมืองทองธานีปีหนึ่งก็ประมาณ3 ครั้งนะคะแล้วก็เราก็ไปโอท็อป สองแผ่นดินนะคะลาวคือไปหลวงพระบางนะคะพม่าไปเชียงตุงนะคะแล้วก็มันดาเลนะคะ จีนก็ไปจิงหุ่งแล้วก็คุยหมิงนะคะประเทศจีนนะคะแต่ปีหนึ่งเราจะไป2 ครั้งนะคะที่เน้นๆที่ว่าที่งานใหญ่ที่สุดนะคะงานใหญ่ที่สุดก็เมืองทองนะคะแล้วก็โอท็อปภูมิภาคนะคะแล้วก็โอท็อป2แผ่นดินนะคะ รวมแล้ว การตลาดของเราก็ ขยายไปถึงต่างประเทศแล้วนะคะกลุ่มของเราก็มีโอกาสแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆจาก หน่วยงานต่างๆนะคะที่ ได้เชิญเราไปออกบูธ ตามงานต่างๆที่กล่าวมานะคะยอดการจำหน่ายของเรานะคะได้ไม่เท่าไหร่นะคะถ้าว่าเรามีงานเมืองทองเนี่ย ถ้างานหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำสุด อย่างต่ำสุดๆของเราก็คือ ประมาณ 200,000 200,000 กว่าแต่ละรอบนี่คือต่ำแล้วถ้าเราจะไป บวกกับต่างประเทศแล้วก็โอท็อปภูมิภาคแล้วก็ตามงานต่างๆที่เรารู้แล้วก็เราไปนี่ถึงว่าไม่ได้มากก็ทำให้สมาชิกของเรามี มีรายได้เพิ่ม มาช่วยเหลือครอบครัวได้ ค่ะ รูปแบบของบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะเราได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะคะนอกจากเมื่อก่อนนั้นเราใส่ถุงหิ้วทีนี้เราก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา ใส่ถุงกระดาษนะคะถุงผ้านี้ก็แล้วแต่ว่า สินค้าของเรานะคะ สินค้าของเราที่เหมาะสมใส่ถุงกระดาษเราก็ใส่นะคะถ้าเหมาะสมใส่ถุงผ้าเราก็ใส่ คือถ้าราคา ผ้าของเราสูงขึ้นเราก็ต้องใส่ถุงที่มันดีหน่อยบรรจุภัณฑ์ที่ดีหน่อยให้เหมาะสมกับราคาผ้าของเรานะคะ ด้านมีส่วนร่วมกับชุมชนนะคะมีส่วนร่วม 100% นะคะ ในหมู่บ้านของเรา มีความสมัครสมานสามัคคีกัน ที่โครงการของเราและอาคารของเราที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ก็ เพราะความร่วมไม้ร่วมมือของ คนในชุมชนของเรานะคะถึงได้อาคารหลังนี้ มาเป็นอาคารกลุ่มผลิตภัณฑ์ของเราที่เราได้วางสินค้าอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ทางชุมชนของเรานะคะมีความเข้าใจ กลุ่มชุมชนของเรานี้ขึ้นมานะคะ เพื่อ ให้แม่บ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นให้เด็กๆมีรายได้นะคะเช่น แม่บ้าน ก็มาตัดเย็บ ปักผ้าได้ก็เอามาไว้ที่กลุ่มนะคะ แล้วก็เด็กๆก็บางคนก็มาของานปัก ที่กลุ่มของเรานะคะ อีกทางหนึ่งสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาของเราไม่ให้สูญหายนะคะค่ะก็คนในชุมชนของเราก็ ร่วมแรงร่วมใจค่ะระยะเวลาประกอบกิจการ กลุ่มของเรานะคะเราเริ่มกันมาตั้งแต่ปี 2549 นะคะมาถึงปัจจุบันได้ 16 ปีนะคะเรามีมาตรฐานสินค้ารองรับนะคะแล้วก็มี การันตีดาวของเรานะคะมีสินค้าของเราได้ระดับดาว นะคะมีดาวแล้วก็สามารถไปขายไปจำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะค่ะการจัดทำบัญชีนะคะ เราก็ทำแบบ ง่ายๆแบบเข้าใจ แบบทุกคนเข้าใจนะคะคือเราต้องรู้ต้นทุนแล้วก็ การขายแล้วก็ได้กำไรนะคะขั้นตอนการผลิต สินค้าของเรานะคะเราแบ่งงานกันตอนขั้นตอนที่1คือเราแบ่งงานนะคะแบ่งงานเนี่ยเราจะแบ่งตาม ความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ ทุกชิ้นนะคะก่อนที่เราจะออกตลาดนะคะ เรามีแผนก QC ของเราอยู่นะคะ สินค้าของเรานะคะ ผ่านมาตรฐานได้มาตรฐานสินค้าจาก กระทรวงอุตสาหกรรมจังหวัดความร่วมมือของระบบเครือข่ายนะคะ บ้านของเราก็มีกลุ่มผู้สูงอายุนะคะแล้วก็มีกลุ่มสตรีอยู่นะคะมีงานผ้าเขียนเทียนนะคะแล้วก็ มีเครือข่ายสอง เครือข่ายสองเครือข่ายนะคะ กลุ่ม ผ้าเขียนเทียนนะคะแล้วก็กลุ่ม ผ้าปักนะคะมันก็อยู่ในกลุ่มชุมชนของเรานะคะค่ะ หลักๆของเราคือการออกบูธนะคะ ออกบูธต่างๆนะคะแล้วก็ ทางไลน์นะคะทางเฟซนะคะอยู่ใน เครือข่ายของจังหวัดของอำเภอนะคะ ในการที่ประชาสัมพันธ์สินค้านะคะ แล้วก็เวลามีเทศกาลต่างๆนะคะสนับสนุนเรื่อง เสื้อผ้าของพิธีกรนะคะเช่นงานปีใหม่ม้งนะในด้านของกศน.ตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำของเรานะคะก็ได้มาสนับสนุนด้านเพิ่มความรู้ด้าน ผลิตภัณฑ์พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะเช่นตัดเย็บกระเป๋านะคะ ในเรื่องตลาดออนไลน์นะคะค่ะเข้ากับสถานการณ์โควิดสถานการณ์ปัจจุบันนะคะในการซื้อขายออนไลน์นะคะเราไม่ต้องได้ไป ออกบูธต่างๆหรือว่าเราอยู่กับบ้านเราก็ สามารถ ขายของได้มีรายได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของกลุ่มเรานะคะที่เราจะได้ความรู้นี้มาแล้วก็มาต่อยอด กลุ่มของเราค่ะ